สาวอีสานบ้านทุ่งเนาะค่ะ เห็ดระโงก มื้อนี้แกงเห็ดระโงกซดน้ำโก๊กๆ รับรองเลยค่ะ ซื้อมาจากเทิงเขาภูพานพู้น ทางผ่านที่เราผ่านมาจากอุดร ตอนที่เรากลับมาจากอุดร ต้มน้ำเดือดแล้วเรียบร้อย บัดนี้ก็สิใส่บักพริกที่เราเตรียมไว้ค่ะ ตามด้วยเห็ดระโงกลงไปเลยค่ะ เห็ดระโงก เพิ่นว่านี่เห็ดระโงกซดน้ำโก๊กๆ เพราะมันแซ่บ ใส่เห็ดลงไป นี่ค่ะ แกงกันง่ายๆค่ะมื้อนี้เห็ดระโงก ใส่ผักออบแอบซั่น คนขายเพิ่นบอกมา สาวอีสานบ้านทุ่งกะสิลองกินครั้งแรกก็มื้อนี้ล่ะค่ะ ผักออบแอบนี่สิมีรสชาติเปรี้ยวแหน่จักหน่อยหนึ่ง ก็เอามาใส่แกงเห็ดระโงกนี่ได้ แล้วก็สิมีใบผักอีตู่ ปลาร้า แล้วก็ผงนัวส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่มีหยังหลาย แกงกัน แกงกินกันง่ายๆเลยค่ะ เห็ดระโงก <coughs> แต่ถ้าให้เห็ดเราสุกจักคราวก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ก็เตรียมผักไว้ค่ะ เห็ดระโงกก็สิเป็นเห็ดป่าหน้าฝน หน้าฝนนี่ก็สิมีเห็ดป่าออกมาน่ะค่ะ ก็หลายอย่าง แต่ว่าช่วงแต่ละช่วงนี่มันก็สิมีพระเอกนางเอกของเห็ด ช่วงที่ผ่านมาน่ะ เริ่มแรกของฤดูฝน เริ่มฝนตกก็สิมีเห็ดเพาะ พอช่วงเห็ดเพาะเริ่มลงมาแล้วก็สิเป็นเห็ดระโงก เห็ดระโงกนี่หากินยากคือกันเด้อค่ะ เพิ่นไปเก็บเทิงภูพู้นเดะค่ะนี่มา มันก็สิแล้วแต่เป็นช่วงเนาะค่ะว่าเห็ดหน้านี้ เห็ดอันใดเพิ่น เพิ่นสิแบบ เห็ดช่วงใดเพิ่นสิออกมาจั่งซี้ บางคนที่เพิ่นมักกินแท้แท้เห็ดระโงกนี่เพิ่นก็หาซื้อมากินจนได้เดะค่ะ เพราะว่ามันออกเป็นยามเนาะ ปีหนึ่งมันก็ออกแค่เทื่อเดียว เห็ดเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำปลาร้าลงไปจักทัพพีหนึ่ง นี่ใส่ลงไป ผงนัวแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ ตามด้วยน้ำปลา เพิ่มความแซ่บ เกลือเราก็บ่ต้องใส่ เพราะว่าเราใส่น้ำปลาปลาร้าไปแล้ว เห็ดนี่เริ่มสุกแล้วค่ะ ใส่ผักออบแอบเราลงไป ผักออบแอบสิมีลักษณะเป็น เป็นเครือเป็นเถาแบบนี้ เราก็เด็ดเอาเฉพาะใบลงไป เพิ่นสิมีความเปรี้ยวว่าซั้น เห็ดป่าหน้าฝน เห็ดสุกแล้วค่ะ พอเห็ดเฮาสุกแล้วตบท้ายเนาะค่ะเนาะ ใบผักอีตู่ บ่ได้ซื้อบ่ได้หาปลูกไว้กินสวนอยู่บ้านเฮา ผักอีตู่ใส่ลงไปเลย ตบท้ายใบผักอีตู่ลงไปแล้วค่ะ เรียบร้อย ส่ำนี้ล่ะ แกงเห็ดระโงกซดน้ำโก๊กๆ นางเอกของฤดูกาลนี้ ชิมเบิ่งก่อนค่ะ อืม หอม หอมผักอีตู่ ส้มใบอ๊อบแอ๊บจักหน่อย แล้วเติมน้ำปลาร้าลงไปอีกนิดๆค่ะ เพื่อเพิ่มความเข้มข้น แกงกินกันง่ายๆจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่คือแกงเห็ดระโงก เป็นหยังเพิ่นคือว่าแกงระโงกซดน้ำโก๊กๆ เพราะว่ามันแกงแล้วมันแซ่บ กินทั้งตอนทั้งน้ำ ซดแกงนี่ ซดให้ดังแฮ่งแซ่บ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า เข้าท่าเลยค่ะ แกงง่ายๆแม่นบ่คะ ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะค่ะ คลิปนี้แกงเห็ดระโงก ใส่ใบผักอ๊อบแอ๊บ แล้วก็ใบผักอีตู่ ก็ง่ายๆส่ำนี้กับสาวอีสานบ้านทุ่ง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แสดงความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ กับเมนูแซ่บๆกับสาวอีสานบ้านทุ่งมื้อนี้ แกงเห็ดระโงก ซดน้ำโก๊กๆค่ะ